สมคำล่ำลือครับผมก็
อืม
ขอบคุณทุกคนมากฮะที่แบบว่ามาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับผมทีมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมทางหน้าจอด้วยในวันนี้นะครับผม
ใช่เปิด ประเทศเอมารีอย่างเป็นทางการแล้ว
อ่า
วันนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายกันเข้าวังเพียบเลย รู้สึกว่าชอบ ขอบคุณที่ทุกคนมาหา แล้วก็ขอบคุณทีมหน้าจอทุกคนด้วยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ข้างหลังอันเนี้ยเวอร์ที่สุดที่เคยสัมมาแล้วเป็น back ที่เวอร์ที่สุด
หนูจะเอาไปตั้งบ้านไหมล่ะเนี่ย
หนูอยากสัมกับ back นี้ทุกงาน
detail มาก
แต่หนูต้องยกไปเองนะพี่ออฟบอกถ้าหนูจะสับไปเนี้ยที่งาน
โอ้ ช่วยยกหน่อยสิ ช่วยยกหน่อย มันสวย
อ่า ไม่ใช่แค่แบบ ปากเธอชุดแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาอ่ะขอฝั่งนู้นก่อนชุด
ใช
ครับ
คุณยังไงคะจิมมี่
่
ชอบชุดมากเลยครับ เอา
เออ
จริง
จริงๆเรารู้สึกว่า
ลองใส่ออกจากบ้านทุกวันได้
จริงๆอยากขอซื้อไว้เลยอะแล้วเราจะแบบทำเป็นตู้โชว์ไว้อะเออ
อืม
เลย
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่า ลงทุนกับทุกๆอย่างจริงๆอะครับ แล้วมันกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันได้ ถูกมองเห็นได้ถูกลงรายละเอียดขึ้นมา มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันออกมาตามที่เราคิดว่ามันจะออกมาดีหมดเลยอะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้
เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่า คือตัดใหม่หมด
ใช่ใช่ใช่
ตัดใหม่หมด
อืม ก็ตอนที่จำได้ว่าตอนแรก ๆ ที่เราเข้ามาในการถ่ายทำอะครับ แล้วเราก็มองไปที่ราวตากราวที่ราวตากผ้า
ตากผ้า
ราวที่วาง
เราเราพา
คือซักตรงนั้นเลย
ราวที่แขวนผ้าไว้อะแล้วเราก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งว่าโอ้โหเออ
เออเออ
ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยอะ
อยากมีความรู้สึกนั้นบ้างของผมโอ้
ใส่อยู่ชุดเดียว
สองสามตัวเอง
ใส่วนไปองครักษ์
ใส่อยู่ไม่กี่ชุด
ไปวนไป
โอมล่ะครับ
ครับผมชุดโอมเหรอก็
เป็นไงครับ
present อะไรดีล่ะก็ก็เป็นองครักษ์เขานะครับผมก็จะมี
เออ
ฮะ
แบบ
องครักษ์เขาเหรอ
เป็น
เป็นเป็น
เป็นคนสนิทแล้วกัน
คนสนิทละกัน คือคือจะเป็นองครักษ์คน
คนสนิท
องครักษ์เขา
เดียวในเรื่ององครักษ์เขาโอ้
เออ แป๊บนึง
อ๋อโอเค
มุกเขาอ่ะเราจะเอามาใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
เออ
ต้องขอแก้ตัวว่าเป็นแค่คนสนิทเฉยๆ
เออ
อ่า
เราเราไม่ได้รักใครที่จะมากขนาดที่จะไปเป็นองครักษ์เขาขนาดนั้น
เออ
ไม่รักเหรอ
ครับครับ
เฮ้ย
เรา
ในเรื่องใช่ไหมเออในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องในเรื่องไม่แต่ว่าเราผมหามากไม่ได้ไง
เออแล้วนอกเรื่องเหรอคะ
ใช่ ก็
รักครับผมรักครับ
ครับ
<laughs>
รักทุกคนครับผม
ครับนอกนอกเรื่องครับ
ก็ไม่ค่อยผมผ่านเท่าไหร่นะครับผมก็นี่
เออ
รู้แต่ชุดสวยมาก คือแบบ ชุดมันส่งหน้ามากเลยอะ
อ่ะเราลอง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 ชมเรา
ชุด อะไรนะ
ชุดส่ง
ชมเรา
เออ
หน้า
ชุด
เอาพูดตามหนู
ชุด
ชุดส่ง
พูดตามหนู
เอออ่า
ชุดส่งหน้า
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเรารอชมรอชม
หน้าส่งผม
หน้าส่งผม
อ่า
ผมส่ง inner
ผมส่ง inner อ่ะหนูพูดเลย
อิน <laughs> หนูคิดไม่ออกเหมือนกัน
ขอบคุณนะนุนิวก็
อืม
นั่นแหละครับก็ชอบทุกชุดที่ใส่ในเรื่องเลย ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนจะได้ใส่ชุดอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่า แอบเมาส์ได้ไหมแบบคือชอบชุดน้องคริสที่สุดในเรื่องเลย คือแต่ละชุดคือ แบกสุ่มไก่
<laughs> ชื่อใครนะ อ๋อ น้องคริส
แบกสุ่มไก
น้องคริสใช่ไหม
น้องค่ริสน้องโอ
น้องคริสครับผม
อืม
พอพอมันเป็นชุดผู้หญิงปุ๊บเขาก็เลยแบบจัดเต็มได้
สุ่มไก่
ใช
ไงกับก็
สุ่ม
่
น้องคริสที่
สวยมาก
อยู่ อยู่เมืองฟีนิกซ์เมืองอะไรนะ เดี๋ยวนะ ขอโทษที
ทวิชเมธาทวิช
ทวิชเมธา ผมว่าเอาจริงๆนะ น่าจะเป็นชุดที่น่าจะเต็มแล้วก็สวยในทุกๆซีนของคริสอะเพราะว่าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเขาใส่ได้แบบเต็มที่มาก
รอดู อ่ะพี่ซีล่ะคะคุณองครักษ์ชุดคุณยังไงบ้างคะในเรื่อง
ครับ
เห็นว่าต้องแบบหุ่นเหินจะต้องแบบ
สีดำแน่นอนฮะ
save ไว้
หุ่นก็ไม่ได้โชว์หรอกเราใส่เสื้อผ้า ใช่เราเป็นองครักษ์
หมาย หมายถึงมันหมายถึงชุดแบบว่ามันต้อง เออเป๊ะเป๊ะ
อ๋อเป๊
อ๋อต้องใช่ครับต้
เอ
ะ
อง
อ
มันพอด
ต้องเป๊ะฮะต้องพอดีครับเพราะว่าเป็นคนแบบระเบียบครับผมใช่ก็มีอยู่ไม่กี่ชุดจริงๆแต่ก็ดีใจฮะที่มีแบบว่าหลายชุดเพราะรู้สึกว่าวิชาหนูทุกครั้งในการเปลี่ยนชุด
ี
เพราะว่าชุดหนูใส่ยากแล้วก็มันมันแบบมีหลาย layer มากแล้ว detail มันเยอะมากอะไรเงี้ยฮะก็อิจฉาเขา
เราอยากได้ใส่ใส่ชุดไทยอ่ะ
อยาก อะไรนะฮะ
ถ้าเลือกได้เราอยากใส่ชุดไทย
ผมขอทีมสไตลิสต์แบบว่าขอชุดแบบองครักษ์เป็นสีแดงสีเขียวอย่างงี้ไม่ได้หรออะไรเงี้ย
มาใส่ชุดหนูไหมล่ะ
เออ
ชุดหนูใส่ไม่ได้
จะได้แบบ
ถ้าเฮียใส่ชุดหนูเสียเลยนะ
แน่นๆอ่ะ
เออ
เฮียจะยัดไม่เข้า ติดกล้าม
ไม่ ไม่เข้า
ติดกล้าม
อืม ก็คือแบบว่าเรื่องชุดพี่ซีไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหาฮะมีไม่กี่ชุดฮะ
เออเพราะว่ามีบางฉากที่ไม่ต้องใช้ชุดด้วย
ฮะใช่ บางฉากก็ ใช้ครับใช้ทุกชุด
ไม่รู้อะไรอะ
อุ้ย อุ้ย
วาย
ใช้ทุกชุดฮะใช้ทุก
อุ้ย
เออ
ชุด
ซีนอะไรนะ
เออ นิวล่ะคะเออ
อ๋อ เฮียบอกว่าอยากอิจฉาหนู เฮียบอกว่าอิจฉาหนูมาก อยากให้เฮียมาลองเป็นหนู แล้วจะรู้ว่าเปลี่ยนชุดมันเหนื่อยมาก
ใช่ทุกวันนี้หนูผอมเพราะว่าชุด แอล เอส เพราะว่าชุด
ไม่คือชุดมันต้องพอดีแล้วมันต้องหุ่นต้องเสียอย่างเงี้ยแล้วเวลาใส่ก็ไม่ได้ง่ายบางทีแบบรายละเอียดเยอะต้องจิกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเยอะแล้วก็ยืนใส่นานมาก
อืม ใช่ใช่
ช่วงแรกๆคือแบบยืนแล้วก็ เหมือนเป็นตุ๊กตาให้พี่ๆแต่งตัวอย่างเงี้ยครับใช่หมดเวลากับการแต่งตัวเยอะพอสมควรแต่ว่าออกมาสวยทุกชุดชอบทุกชุดเลยชอบชุดส่วนใหญ่จะแบบโชว์หุ่น
อ่ะ เออ
โชว์หุ่นแทบทุกชุดเลยครับชอบมาก
ชุดสวยชุดสวย
อ้าวแล้วคนล่ะ
ไปยังไงดีนะ
คนก็สวยครับผม
เออ
<laughs>
สบายใจนะ
ให้ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
ให้วันหนึ่ง ให้นะครับ ชมทุกวัน ชมทุกวันเดี๋ยวเขาก็คิดว่าไม่จริงใจอ่ะจริง
เออ
ใครจะไปชมว่าสวยทุกวันน่ะหนูใช่ปะ
ไม่ต้องชมก็ได้ถ้าไม่มีใครชมหนูก็ชมตัวเอง
เออ
เออ แต่ว่าคือชุดเห็นว่าสู้อากาศเหมือนกันนะคะ
เออหนูชมตัวเองทุกวันจริง
เห็นว่าตอนถ่ายทำก็คือสู้อากาศประเทศไทยมาก
อ๋อชุดใช่ไหมครับจะมีบางชุดแบบสมมุติงานเป็นงานพิธีใหญ่ๆในเรื่องอย่างเงี้ยก็จะมีเอ่อที่ไหล่ที่หนาๆและหนักมาก <laughs> ต้องแบกไปด้วย <laughs> ซึ่งเอ่อก็ร้อนด้วยก็มีร้อนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วด้วยความที่เอมารีจริงๆไม่ใช่เมืองหนาว เป็นเมืองที่แบบอากาศ ปกติคล้ายๆไทยแต่อาจจะเย็นกว่านิดหน่อยใช่ครับก็เลยเป็นชุดที่เอ่อไม่ได้หนาเป็น feel บางๆแต่ว่า detail เยอะครับ
เออ
อืม
สบายแค่ว่าต้องรักษาหุ่นตลอด
ใช่ แต่เราต้องรักษาหุ่นตลอด เพราะว่าบางที เอ่อ อ้วนขึ้นน่ะ ใส่แล้วมันแน่นน่ะ กางเกงอะ มีจริง ๆ นะ เพราะว่าถ่ายไป ห้าสิบ กว่าคิวแล้ว เขาก็มีอ้วนบ้างผอมบ้าง ต้องคงหุ่นแบบนี้ไว้ตลอด ไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ
แล้วข้าวกล่องก็อร่อยอร่อย
กินแฟต
เออ
เอออร่อยมาก
กินให้แฟตเลย
นูนิวกินแฟตเลย
อ่ะเจเจอะค่ะ
ปลาร้าทอด
เออ
เมื่อกี้พูดบนเวทีอะไรนะคุณเป็นอะไรนะ
ฉ่ำ
อะไรนะ
คุณเป็นคนธรรมดาเหรอ
เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา
แล้วคนธรรมดามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้
คนธรรมดา
ได้ไปเลยไปไปเลย
คนธรรมดา คนธรรมดาแต่เร้าใจนะครับผมเอ
เออ
ชอบมากเป็นคนธรรมดา
อใช่
จากเมืองมีนานครินทร์
ไม่แต่ว่าจริงๆก็ในเรื่องก็คือเราก็จะถ้าใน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 ตัวแพทหลักก็อาจจะเป็นคนธรรมดาคนเดียวจริง ๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วแอบเป็นข้อดีตอนถ่ายทำนะครับ ชุดก็คือข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดขาว แล้วก็แล้วก็
สบาย ๆ ใช่ไหม?
เปลี่ยนแค่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างสบายใช่
อื
แต่ว่าก็มันก็ detail นะครับมันก็มี
ม หือ
detail เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าแบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอใส่ออกมาแล้ว คนมันดูดีใส่มันก็ดูดีครับผม ใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
หนู่ต้องถามมาฝั่ง
ใช่
ใช่ไหม
ถามฝั่งนี้สิ
ใช่ คนประเทศนี้ดูดีทุกคน
ทำไมถามไปฝั่งนู้นนะ
คนนี้ต้อง auto ตอบให้อยู่แล้วครับผม
เอ
แต่เมื่อกี้ไม่
ใช่
อ
เห็นตอบเลย
เออ
เขาไม่ได้ถามอ่ะ
ก็ต้องตอบไง
งั้นเราลองถามอ่ะงั้นลองถามอ่ะลองถามหนูลองถามเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้ใหม่
เอาเราถามเลย
ผมใส่แล้วเป็นไง
น่ารักครับ
เออ
ขอบคุณครับผม
ฮะ
ไปหนึ่ง
ฮะ
เมื่อกี้เรายังตอบได้แค่สวยเลยเอออ่ะพี่เนทล่ะคะ
อ๋อ
ครับผมของผมก็จะบอกว่าชุดผมอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าผมมาจากประเทศ
บูชา
อ่าประเทศบูจาครับไม่ใช่ประเทศเอมารีแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยผมชอบเอมารีมากๆครับผม
อืม
เออ
ใช่แล้ว
ชอบอะไรอะคะ
ชอบชอบเมืองมีนานครินทร์ครับผม
อ๋อ
ใช่เพราะว่า เอ่อต้องไปติดตามดูในซีรีส์ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆจะบอกว่ามีนานครินทร์ก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนของเมืองทะเลแล้วกันครับผมใช่เพราะว่าอันนี้ไม่มีใครมาจากมีนานครินทร์เลยนอกจากเจเจครับผม
<chuckles>
เออ
อืม
ใช่ครับผม
ก็เลยชอบเป็นพิเศษ
ชอบผมชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับผมชอบเล่นน้ำชอบ
น้อง
อ๋
เล่นทะเลครับผมใช่
เนทชอบเล่นน้
อ
เออแล้วชุดล่ะคะชุดล่ะคะ
แต่ว่า
น้องนิวชอบเล่น
ชุดของผมก็เหมือนพี่ๆทุกคนเลยที่บอกว่าเหมือนกับมันจะรัดมากๆครับผมใช่เพราะว่าเวลากินข้าวผมก็รู้สึกว่าคือผมกินข้าวกับพี่ตีพี่ตีก็จะปลด <laughs> ปลดกระดุมตลอดใช่ผมก็ถามว่า
ำมันแน่นนะ
เออ
แน่นเหมือนกัน
มันแน่นจริง ๆ
แต่มันแน่จริงๆเพราะว่าเหมือนกับทรงพวกทรงเสื้อพวกเรามันต้องเหมือนกับรัดรูปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็รู้สึกว่าเออ
แน่น
อืม
มันก็ ถึงแม้ว่าอาหารจะอร่อยแต่เราก็ต้องแบบควบคุมอาหารด้วยครับผมใช่
อ่ะเดี๋ยวแฟนๆจะได้ชม วันนี้
ครับ
ปลอดภัยใช่ไหมคะ อ่า
ใช่
ฝากแฟนๆนิดนึงว่าแบบชมแล้วยังไงติชมกันได้แล้วค่อยไปดูพร้อมกันวันที่สามนะ
อืม ใช่ครับ วันนี้ก็มาดู อี พี หนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อม ๆ กันนะครับ หลายพันคนเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่ายังไม่เห็นอะไรเหมือนกัน ก็ช่วงแรก ๆ เกริ่นไว้ก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าวังตามที่ทุกคนคิดไว้ ซึ่งทุกคนที่อ่านนิยายก็น่าจะรู้นะครับ ก็มารอดูซีรีส์พร้อมกันละกันคืนนี้ แล้วก็ใครที่ดูวันนี้แล้วเนี่ย เอาไป spoil ข้างนอกได้ไหมนะ
อย่าดีกว่า
อืมอย่าหรอ
เก็บไว้ดีกว่า
อาจจะพูดถึงได้บ้างแต่ว่าเก็บไว้
พูดถึงพูดถึงกันได้แต่
อ่า
คนที่อยากหลบ spoil ก็อยากเข้าแท็ก
อ๋อใช่ใครที่แบบอยากหลบ spoil ก็เอ่ออย่าเข้าแท็กละกัน
ใช่ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มได้เนาะ
<laughs> ใช่แบบ
ได้น้ำจิ้มคุยกันได้อยากฟัง
จิ้มเป็นน้ำจิ้ม
บรรยายความสวยงามอะไรได้ครับ
เราอยากอ่านแฮชแท็ก
ใช่แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเรื่องก็อาจจะเก็บเก็บไว้บ้าง แล้วก็ไปรอดูพร้อมกันวันที่ สาม พฤษภาคม
ได้ครับวันนี้ทุกคนก็จะได้ดู อี พี ศูนย์ด้วยนะครับผมมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับตัวละครซึ่งที่จริงอ่ะผมแอบเห็น intro มาแล้วก่อนเข้าเรื่องมันจะมี intro ใช่ไหมทุกคน intro อลังการมาก เขาเขาเรียกว่าอะไร intro แหละ
Intro
ก่อนที่เข้าซีรีส์มันจะมีซี
ก่อนเข้าอ๋อ
จี อะไรแบบว่าอลังคง อลังการมาก
Opening scene เอ่อ
เป็นเกริ่นใช่ไหม
ผมมาชอบสิ่งนั้นมาก
อืม
เป็นเกริ่นก่อนเข้าเรื่องจริงนะครับ
ทำไมเห็นแล้วอ่ะ
เจ้าของค่าย กลับมาเป็นเจ้าของค่ายแล้ว ออกไปแล้วกลับมา
นอยอ่ะไปดูอยู่คนเดียวเลย
ดูแค่นิดเดียวดูแค่นิดเดียวหนู ครับผมก็ฝากด้วยก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมอลังการสม การรอคอยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เล่น X ได้เล่นเทรนได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วก็นักแสดงทุกท่านแล้วก็นักแสดง ทุกท่านแบบรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ฝากด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ
โอเคค่ะ
เอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากก่อนฝากช่องไหนหนูช่องไหนที่ไหน
อ๋อ
อ่ะอ่ะ
แล้วไปดูพร้อมกันวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ดี เวลา สามทุ่มครึ่ง
ครับ
และเอ่อเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ทางแอป ไอ จี อี
อ่
ครับผมสี่ทุ่มครึ่งครับ
โอเคค่ะ